ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะต้องใช้โทรศัพท์มือถือบนขาตั้งเป็นประจำครับ แล้วก็มีปัญหาว่าขาตั้งแบบที่ใช้อยู่มันมีน้ำหนักมากเกินไป หรือมีปัญหาในการใช้งานอื่นๆ วันนี้เท็ดดี้มีตัวหนึ่งครับมาแนะนำนั่นก็คือขาตั้งมือถือสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมราคาโดยปกติขายอยู่ที่ 59 บาท แต่วันนี้เขาทำราคามาอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 19 บาทเท่านั้น ซึ่งเท็ดดี้ได้ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับ ผ่าน Shopee ครับสำหรับเจ้าขาตั้งตัวนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยเห็นมาก่อนแล้วครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะครับ รุ่น 1 กับรุ่น 2 ต่างกันยังไงครับ โดยหน้าตาโดยรวมแล้วเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ส่วนที่มีความแตกต่างกันก็คือในส่วนตรงนี้ครับ ในส่วนของรุ่น1เนี่ยเขาจะไม่มีตัวล็อกตัวเกลียวแบบนี้นะครับ จะใช้เป็นการล็อกแบบการหนีบธรรมดาธรรมดา ซึ่งจะหนีบแน่นหรือเปล่านั้น ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือถือของคุณผู้ชม แล้วก็ดวงของคุณผู้ชมด้วยว่าจะได้ตัวที่หนีบแน่นหรือเปล่า แต่สำหรับรุ่น 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อเราปรับองศาของมือถือเราได้ที่แล้ว เราก็แค่หมุนเจ้าตัวนี้ให้มันแน่น เท่านั้นเองครับผมมือถือของเราก็จะอยู่ติดแน่นได้ดีมากๆเลย ซึ่งการใช้งานเจ้าตัวนี้จากการใช้งานจริงของผมกับโทรศัพท์มือถือ Samsung S22 Ultra ซึ่งมีขนาดน้ำหนักที่เยอะพอสมควรถือว่าใช้ได้ดีเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูการประกอบเจ้าตัวนี้กันก่อนครับผม ฐานตรงนี้ซึ่งเป็นพลาสติกแล้วก็มีวัตถุโลหะอยู่ข้างในครับผมมีน้ำหนักพอสมควรไม่มากไม่น้อยจนเกินไปครับ สามารถวางในที่เรียบได้อย่างดีมากๆเลยตรงพื้นของเขาเนี่ยเสียดายไม่มีพวกผ้ากำมะหยี่หรือปุ่มกันลื่นต่างๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาวางในที่ต่างๆ ก็มันอาจจะพอเคลื่อนไหวได้หากเราไปแตะโดนเขานะครับ เมื่อได้มาเราก็แค่หมุนเข้าใส่กับเจ้าขาตั้งตัวนี้เองละครับผม จากนั้นคุณสมบัติต่อไปของเจ้าตัวนี้ก็คือ เขาสามารถจะยืดได้ครับ โดยการคลายตรงนี้และดึงขึ้นมาครับผม จะเอาหดสั้นเพียงแค่นี้หรือจะยืดขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้ มันก็เลยสะดวกสำหรับคนที่มีโต๊ะต่ำโต๊ะสูง หรือเวลาที่เราไปนั่งบนเก้าอี้ต่ำเก้าอี้สูงก็ปรับความสูงของเขาได้เลยครับผม การปรับองศาอย่างที่บอกไปแล้วครับ หมุนตรงนี้ก็สามารถที่จะเงยครับผมสามารถที่จะก้มไปได้ถึงขนาดนี้เลยนะเนี่ยป๊าบเข้าไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวจับมือถือของเขาตรงนี้ เราสามารถจะปรับเขาได้นะครับอ้อลืมบอกไปว่าวิธีใส่นะครับผมตอนแรกที่ได้มา เขาจะส่งมาให้เราเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ เราใช้เจ้าตัวนี้ครับผมใส่เข้าไปก่อนเลยบนห่วงตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ในตัวจับมือถือตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปกดเข้าไปให้เข้า จากนั้นก็ใช้เจ้าตัวล็อกตรงนี้ครับหมุนเข้าไปให้แน่นแบบนี้ครับ จากนั้นก็ปรับองศาได้เลยว่า อยากจะถ่ายแนวตั้ง หรืออยากจะถ่ายแนวนอน ซึ่งการปรับแนวตั้งแนวนอนก็แค่หมุนออกมาแค่นี้เองครับผม ซึ่งจากการใช้งานของผมมาเนี่ยผมบอกเฮ้ย19 บาทมันเป็นไปได้เหรอวะเออมันเป็นไปได้จริงๆนะ เวลาใช้นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะอ้าได้นะ มันจะอ้ามันยืดออกมาได้ขนาดนี้เลยนะ เวลาเราใส่นะครับ เราก็เอามือถือของเราใส่ไปตรงที่มันยืดได้นี้นะครับผมใส่ไปตรงมันยืดได้แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกแค่นี้ครับ จากนั้นจะปรับหมุนจะปรับตั้งจะปรับก้มจะปรับเงย ก็ปรับไปได้เลยครับผมใครที่เป็นบล็อกเกอร์ใครที่เป็น vlogger นะครับจะใช้เจ้าตัวนี้ถือโดยการที่ถอดฐานเขาตรงนี้ออกมานะ แล้วก็เดินถือก็ได้นะครับ เป็นไม้กันสั่นไปด้วยในตัวจริงๆ มันไม่ได้กันสั่นเนาะเป็นไม้จับแล้วกันนะ เดี๋ยวพูดกันสั่นไปก็จะโดนรับประทานนะครับ ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม้กันสั่นนะเว้ยเจ้าเท็ดดี้มันก็สามารถถือได้แบบนี้แหละครับ เราจะเดินไปถือไปแบบนี้ก็ได้ฮะส่วนความแข็งแรงต่างๆ ก็เรียกว่ามีใช้ได้เลยนะครับ พอสมควรเลยถามว่ามันจะแข็งแรงแบบโลหะไหมก็รู้อยู่ว่าไอ้เจ้านี่มันเป็นพลาสติกนะครับ เราเดินถือถ่ายแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ ใช้ประโยชน์เดินถือถ่ายแบบนี้ หากเวลาที่เราตั้งโต๊ะนะครับ ก็หยิบไอ้เจ้าฐานของเขาออกมาจากในกระเป๋า แล้วก็หมุนใส่ แล้วก็เอาไอ้นี่ไปตั้งไว้บนโต๊ะครับ อยากจะถ่ายลง YouTube ถ่ายแบบแนวนอนนี้ก็ได้ อยากจะปรับไปถ่ายสำหรับลง TikTok ก็หมุนออกมาเป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ตั้งถ่ายได้เลยครับ จะก้มจะเงยจะถ่ายกล้องหน้ากล้องหลัง 19 บาท 15ถึง19 บาทเนี่ย คุณจะเอาคุ้มกว่านี้มาจากไหนแล้วสำหรับผมถือว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ ซื้อ 15 บาทหรือ 19 บาท แล้วอย่าลืมกดใช้โค้ดส่งฟรีใน Shopee ด้วยนะครับ มันจะมีโค้ดส่งฟรีมาเป็นระยะระยะครับ เท่ากับเราจ่ายเพียงแค่ 15 หรือ 19 บาท แล้วก็ได้ขาตั้งมือถือแบบนี้มาใช้งาน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ